สิบปี Easy บอกรักรับล้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เอส
สวัสดีครับปิงปอง
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อีสานเป็นลานยาโม
แอทแทก Easy ขอส่งปิงปองไดอารี่ตุซี่และพี่เอสคมกริตผู้กำกับและผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดง ลงพื้นที่ทั่วจังหวัดนครราชสีมา เพื่อพิสูจน์รักแท้และ test หน้ากล้องพวกเขากันถึงบ้าน เราตามไปดูการออกตามหาคู่รักของทั้งคู่กันดีกว่าครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูแยกกับพี่เอสไปแล้ว เพื่อที่จะหาคู่รักที่จะมาร่วมเกมนะคะ นี่หนูหนูมาเดินลานย่าโมเนี่ยมากับใคร
มากับแฟนค่ะ
ไหนเรียกแฟนมาดูหน่อยแม่เบิกตัวได้ไหม อ้าวผัวอีนางมาเร็วค่ะลูกแฟนคุณนายมาเร็วคบกันมากี่ปีแล้ว
เก้าปี
อีบ้า บอกรักกันบ้างนะวันวันหนึ่งอะบอกรักเหรอ
น่ารักเอง
สื่อสารแล้วสื่อสารกับแฟนครับเจอเป้าหมายแล้วค่ะผมตามให้ แล้วไปสาบานรักแล้วก็ลอดซุ้มกันไหมไม่ไปจริงๆหรอ ให้เช็คของก่อน ขอขอขอยืมมือหน่อยนะ ให้เช็คของก่อน พี่เอส ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ก็เขามีแฟนเขาก็ไม่ยอมมาเล่น
เมื่อกี้เจอคนหนึ่งเจอคู่หนึ่ง หรอเขาสนใจ นี่ไง
งั้นก่อนไปร่วมแคมเปญผมขอไปไหว้คุณย่าโมก่อนได้ไหมครับ
อาเชิญสิ
เออพี่ไปด้วยแล้วระหว่างพี่ไปไหว้กับน้องๆปิงปองก็ไปเตรียมของของนิดเดียว นิดเดียวเนี่ยของซักฟอกกระมังแค่นี้
ได้ค่ะครับ จะบอกว่าน้อยไง เอ้า ช่วยหน่อยสิ
เฮ้ยยังไม่ได้ไหว้เลยอ่ะ ปิงปองฝากเซ็ตด้วยนะ ไปไหว้ย่าโม
ไปไหว้เหรอ
นิดเดียวเอง
นิดเดียวเหรอ
ระหว่างที่ปิงปองยังจัดของไม่เสร็จ เราไปดูกันก่อนดีกว่า ว่าคู่รักของจังหวัดเนี้ยเขารักกันมาได้ยังไง
อธิบายความรักการเป็นมากับคู่นี้หน่อย
มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบเฮ้ยยอมใจผู้ชายคนนี้นะ
นั่นก็คือ
เขาก้มกราบเท้าพ่อเราอะค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าผมขอดูแลลูกพ่อ
ไม่รอด
เธอค่ะ สองคนมีชีวิตรักเลิศมากเลยค่ะอิจฉาอย่ากระโดดคูตรงนี้ออกเลยค่ะ
แล้วเราเป็นแบบผู้หญิงสวยอย่างนี้
อ๋อเป็นอย่างนั้น
เราก็ต้องเลงว่าผู้ชายคนนี้มันมันต้องเป็นของเรา
ตอนรู้จักกันครั้งแรกผมไม่ได้มองเขาผมมองเพื่อนเขา
อ้าวเห็นไหมล่ะเธอนี่มีแพทยา หรอหรอหรอหลาย
ตรงไปตรงไป
การ์ตูน
เราขอเป็นแฟนป่ะเป็นเอง
ใช่มันก็ ค่อยๆปรับ
เหมือนเขาก็ไปมาหาสู่ที่บ้านนะคะ คือไม่ได้ไปนัดเจอกันข้างนอก
เขาทางคุณแม่เนี่ยเหรอ
ค่ะ ก็มากินข้าวที่บ้าน มาช่วงหลังๆนี่คือขนเสื้อผ้ามานอน <laughs> มานอนที่บ้านเลย
ก็ตีเนียน
ตีเนียนไปเลยเขา
ตีข้าม
คุยกับแม่แบบ
ตีข้ามส
จนเขางงแบบเอ๊ะเป็นแฟนกูวะ
นี่นางผู้หญิงก็ลอยลอยเดี๋ยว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 เป็นแฟน เอาเลย
ถ้าคู่ของคุณน่ารักกว่า และอยากมาลุ้นเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาพร้อมรับเงินรางวัล หนึ่งล้านบาท รีบถ่ายรูปกับคู่รักพร้อมผลิตภัณฑ์ แอท แทค Easy และเล่าประสบการณ์บอกรักสุดประทับใจ ส่งมาใน Facebook Fanpage สิบ ปี Easy บอกรักรับล้าน หมดเขต สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ
สิบปี Easy ขยี้ง่ายไม่เปลืองแรง